ครับผมต่อไปนะครับผมจะมาสาธิต วิธีการชูนะครับผมอันดับแรกนะครับให้วางมือข้างที่เราถนัดนะครับเอาบาสนะวางไว้บนมือให้เราถนัดนะครับ จากนั้นนะฮะ หมุนแขนแบบนี้นะครับ ให้บาสเนี่ยขึ้นให้แขนเนี่ยตั้งฉากนะครับแบบนี้ครับและลูกบาสเนี่ยอยู่ตรงบริเวณศีรษะเรานะครับตรงบริเวณหน้าผากเรา แบบนี้นะครับผมจากนั้นให้ลองฝึกนะฮะ ปล่อยบาสด้วยมือเดียวนะครับให้ลงห่วง แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ลงก็เอาใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ครับทั้งสองข้างครับจนเกิดความคุ้นเคยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอามือซ้ายนะครับ เข้ามาทาบแบบนี้เฉยๆนะครับไม่ต้องออกแรงเลย จากที่เราใช้มือขวาแบบนี้นะครับ สะบัดลงแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช้มือซ้ายเนี่ยเอาเพิ่มนะฮะมือซ้ายเอามาประคอง แบบนี้ครับ ซ้อมทั้งซ้ายและขวา พยายามยืดแขนให้ตรง ครับจากนั้นนะครับก็ลองมาซ้อมยิงชิ่งแป้นดูนะ ชิ่งที่มุมบนนะครับของห่วง อาจจะเพิ่มการกระโดดขึ้นไปด้วย ทำทั้งสองข้างครับ แบบนี้ครับ